ค่ะขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านนะคะ ตรงนี้ ขออนุญาตท่านแนะนำตัวนิดนึงก่อนค่ะ
ครับครับผมชื่อนายทัชชัยใจกุศลนะครับ
ค่ะ
เป็นปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลกระโพ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะไม่ทราบว่าท่านประจำอยู่ที่นี่นานแล้วหรือยังคะ
2 ปีแล้วครับ
2 ปีแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะไม่ทราบว่าท่านเคยมาที่ สวนโคกหนองนาของเราหรือเปล่าคะ
เคยมาตอนที่มันยังไม่เป็นรูปเป็นร่างอะเนาะครับก็เคยมาแล้วแต่ว่า เพิ่งมาได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างก็วันนี้ครับครับครับ
อื มค่ะ
เห็นการเริ่มต้นเห็นอะไรอยู่ครับครับมากับ
ค่ะ
พี่อะไรนะพี่หนิงอ่ะพัฒนาชุมชนอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับครับ
สำหรับในส่วนของการจัดกิจกรรมวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีครับก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับ ชุมชนของตำบลกระโพนะครับโดยเฉพาะ เป็นการบูรณาการอย่างหมายถึงว่า ผู้สูงอายุซึ่งทางอบตเราเนี่ยได้
ค่ะ
เปิดกิจกรรมหรือเปิดโครงการโรงเรียนผู้สูงอายุ
อืม
นะครับขึ้นมานะครับแล้วก็ได้ นำผู้สูงอายุทุกหมู่บ้าน
อ๋อ
มาเรียนรู้
ค่ะ
นะครับ ทุกอย่างที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น ของตำบล
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็สร้าง ให้เขาได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมซึ่งจะเป็นการดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมที่ดีงามของตำบลเรา
ค่ะ
นะครับก็เลย ริเริ่มให้มีการ ตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุขึ้นมาเพื่อ
อืม
สร้างภูมิปัญญาท้องถิ่น
ค่ะ
ให้เกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นรูปธรรม สามารถที่จะนำความรู้ไป เขาเรียกอะไรไปสอนลูกสอนหลานหรือไป
อื ม
พัฒนาให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนนะครับซึ่งเราเรียนมาทุก
ค่ะ
วันพฤหัส
อ๋อทุกวันพฤหัส
ทุกวันพฤหัสเราจะมี วิทยากรหลากหลาย
อืม
ที่มาสอน
ค่ะ
การ พัฒนาของผู้สูงอายุไม่ว่าจะทางร่างกายทางจิตใจืทางอารมณ์ทางสังคม
อ ม ค่ะ
เป็นอาชีพก็ได้
อืมค่ะ
นะครับหรืออบรมการทำ ยาสระผม
อืม
อบรมการทำ ดอกไม้การ
อืมค่ะ
ทำขนมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ให้ผู้สูงอายุได้เกิดประโยชน์แล้วก็ได้เอาเวลาไป
ค่ะ อืม
พัฒนาไปทำให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนของตนเองครับผม
ค่ะ ทีนี้ในส่วนของการ จัดการแหล่งเรียนรู้ศูนย์การเรียนรู้แบบเนี้ยในหมู่บ้านเราที่เกิดขึ้นน่ะค่ะ
ครับ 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 ครับ
คิดว่ามีหลายที่เนาะแล้วก็ที่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ
นะคะที่ทางอบตเปิดโอกาสให้กับเราด้วย
ครับ
นะคะไม่ทราบว่ามีจุดที่ประทับใจอะไรไหมเป็นพิเศษไหม
อ๋อครับ
ค่ะ
ก็ในส่วนของที่ประทับใจก็คือว่า บรรยากาศของศูนย์นี้นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็น ความร่วมมือของอะไรนะหลวงพ่อแดงเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็ชุมชนเนาะครับ
ค่ะ
ซึ่งเข้ากับ เข้ากับหลักปรัชญาของเราก็คือว่าวัดบ้านโรงเรียน
อืมเป็นหลักบวรค่ะ
ครับซึ่งถือว่าเป็นจุดที่แตกต่าง กว่าชุมชนอื่นนะครับชุมชนอื่นจะไม่มี
ค่ะ
แนวพุทธ
อ
จะเป็นืแนวธรรมชาติแนวเศรษฐกิจพอเพียงแต่อันนี้เรามีการนำเอาแนวพุทธ
ม ค่ะ ค่ะ บูรณาการด้วย
มาร่วมมาบูรณาการด้วยซึ่งก็เป็นจุดที่เขาเรียกอะไรโดดเด่นเนาะเป็นจุดที่ดีขึ้นดีกว่า
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ในส่วนที่เราทำแต่เฉพาะเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเดียวครับครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วในโอกาสต่อไปเนี่ยถ้าหากว่าทางศูนย์เรานะคะมีกิจกรรมใดๆก็แล้วแต่นะคะที่อยากจะให้หลายๆในหน่วยงานนะคะได้ทราบนะคะก็คงต้องขออนุญาต
ครับ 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 ได้ครับ
ไปประชาสัมพันธ์ไปพูดคุยหรือว่าให้แนวทางนะคะ
ได้ครับ ครับผม
ด้วยนะคะเพื่อบูรณาการร่วมกันระหว่างในส่วนของการเรียนรู้ของเราด้วย
ครับ ครับผม
นะคะก็อยากขอขอบพระคุณท่านนะคะที่เปิดโอกาสให้กับเราในวันนี้นะคะ
ครับ ครับครับขอบคุณครับครับ
ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ